กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยค่ะได้จัดเสวนาในหัวข้อทำไมต้องการเมืองใหม่ขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาค่ะได้มีพันธมิตรจังหวัดกาฬสินธุ์และผู้ที่สนใจการเมืองเช่าเหมารถโดยสารเดินทางไปร่วมเสวนานะคะซึ่งระหว่างการเดินทางค่ะได้มีการบริจาคเงินสนับสนุนการเคลื่อนไหวของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยด้วยค่ะ ส่วนบรรยากาศก่อนการเสวนาของแกนนำพันธมิตรที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั้นนะคะเป็นไปด้วยความสนุกสนานคึกคักและฮึกเหิมของเครือข่ายพันธมิตรกว่า 1,300 คนทั้งจากจังหวัดร้อยเอ็ดและอีกหลายจังหวัดที่ได้ไปร่วมกันรำลึกถึงการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอันยาวนานถึง 193 วันที่กรุงเทพมหานครค่ะสำหรับเนื้อหาการเสวนาของแกนนำพันธมิตรนั้นสรุปได้ว่านายวีระสมความคิดได้ชี้ให้เห็นถึงการสูญเสียดินแดนใกล้เขาพระวิหารได้ชวนไปปักหลักชุมนุมประท้วงยืดเยื้อส่วนนายสมศักดิ์โกไสยสุขกล่าวว่าสสพรรคการเมืองใหม่ต้องซื่อสัตย์เสียสละกล้าหาญทำงานเป็นและหากพบว่าทุจริตก็ถูกปลดได้เหมือนเป็นลิงเก็บมะพร้าวส่วนนายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์นะคะตอบคำถามทำไมต้องการเมืองใหม่ว่าเพราะพรรคการเมืองที่เคยมีอุดมการณ์นั้นตายหมดแล้วและพรรคการเมืองใหม่จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยการสนับสนุนของประชาชนอันหนึ่งในการนี้ค่ะได้มีการเปิดเผยรายรับรายจ่ายของการจัดเสวนาให้ทราบเพื่อความโปร่งใสด้วยค่ะ
380,000นะฮะ2,930 บาทนะครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่าย